สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เจ้าของบ้านถึงกับเหวอ คนแห่มาเต็มบ้าน หลังได้ยินข่าวถูก 12 ล้าน สุดท้ายคดีพลิก ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท 199606 เลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัลรางวัลละ 2,000 บาท 94 ล่าสุดใน Facebook เกษตรเมืองช้าง ได้มีการลงเรื่องราวของชาวบ้านที่แห่มารวมตัวกันโดยระบุว่า อลเวงสุรินทร์รางวัลที่ 1 12 ล้าน ชาวบ้านแห่ไปแสดงความยินดีคนถูกรางวัลที่ 1 เจ้าของบ้านถึงกับเหวอ คนมาแสดงความยินดีที่แท้ได้เลข 3 ตัว จากกรณีรับแจ้งว่ามีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 จำนวน 2 ใบ 12 ล้าน ล่าสุดลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วสรุปไม่ใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ